มันก็จะติด
อากาศดีมากนะฮะเช้านี้นะครับผม
ดูดิ อ่ะลูกเสือเดินไปที่ป่าฟักทองไม่รู้ไอ้ไหนดอกไอ้ไหนไอ้ไหนรองเท้าเสือ
<laughs> ไหนลูกฟักทองมีไหมเนี่ย
ไม่มันมีแต่ฟักทองดอก
ยังยังยัง
เออ
ไม่ได้บอกกินแต่ดอกไม่ต้องกินลูก
เออ ฟักทองแม่ดานี่แปลกมากเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ มันขึ้นแต่ดอกดอกดอกแล้วก็ เอ้า
สวัสดี
ไม่เห็นขึ้นลูกน้อยบ้างอ่ะ เออ
อ่าดอกอ่าดอกตัวเมียยังไม่ออกออกแต่ดอกตัวผู้
อ้าว นี่คือดอกตัวผู้
ใช่
อ๋อ
ถ้าตัวเมียออกมันก็จะมีลูกออกมาติดเลย
อ๋อ เออ ก็แปลกดีเนาะคุณผู้ชมนะฮะ
หวังอะข้าวโพดออกดอกแล้ว
ต้นน้อยๆน่ะนะ อ้าว แล้วลูกจะขนาดไหนเนี่ย
เอ้า
ลูกอาจจะเท่านิ้วก้อยหรือเปล่า
เราก็เอามาผัดทำกับข้าวไง
อ๋อ อาจจะไม่ขึ้นฝักเป็นเม็ดเต็มเนาะ โอ้นี่ช่องใหญ่เหรอ ทำไมมีสองเครื่องสอง
ช่อง ขาสองขา
ฮะ
ขาเลยช่องใหญ่
โอ้โห ดูคุณผู้ชมนะฮะ
จริงนะ ดูสิ
อ๋อ เครื่องหนึ่งคลิป เครื่องหนึ่งไลฟ์สด
เออ มันไม่มีไม้ไง มันไม่มีไม้จะได้สองอันอยู่ ถ้ามีไม้สองอันเหมือนเสือก็ดีนะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ดูนะฮะ เบื้องหลังการทำงานของยูทูบเบอร์นะฮะ
ยูทูบเบอร์
ถือขาตั้งกล้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
เราจะเก็บดอกฟักทอง
สองขา ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปให้กำลังใจนะ นะครับ ให้กับแม่ดา ป้าเทบ้าน ย่าชิ
เออ มาลุ้นว่าเห็ดของเราจะออกไหมเนี่ยฝนตก
นะ ลุงวาง น้องตองเด้อนะ หมวดฟื้นเด้อ
ทีนี้เราก็จะมาเก็บดอกฟักทองนะคะ
ป้าคำใส ปุ๊แม่น้องหมิว แอนแฟมิลี่
ช่วงนี้นะคะ ดอกตัวผู้มันออกก่อนแล้วก็เก็บดอก
นะสำคัญเลยก็ต้องช่อง
นี้ไปก่อนนะคะ
นะ ป้าแตนชาแนลกับม่วนโอมชาแนลนะ
เอาไปทำ แกงใส่ปลาแกงใส่หน่อไม้เนาะ
อืม
นี่ เราก็เก็บ ดอกตัวผู้ไปกินก่อนนะคะ
ไม่ต้องเก็บเร็ว ไม่ต้องเก็บเร็ว เดี๋ยวไม่ถึงแปดนาที เก็บช้า
อ๋อไม่เป็นไร แล้วเราก็ไปต่ออีกที
ๆ โอ้ ฉลาดนะเนี่ย
นี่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 เห็นไหม
อุ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างในนู่น
มีแมลงที่คอยผสมเกสรไง
อ๋อ
นี่แหละ
แล้วเขาไม่กัดเราเหรอเนี่ย
ไม่
ไม่เขาไม่ตอดกึกเราไปเหรอ
อันนี้ไม่มีพิษมีภัยนะอันนี้นะ
อ๋อเหรอ
อืมมันไม่มีพิษมีภัย
นะ ก็เป็นมิติใหม่ของการปลูกฟักทองนะปลูกกินดอกนะครับผม
นี่ ปลูกกินดอกนะคะ เอฟ ซี จ๋า
<laughs> เฮ
เห็นไหม้
ย ดาด้า
อ่าคนคนสมัยโบราณเขาบอกว่าไปจีบสาวจนดอกมะอื้อบานเผื่อจังเมื่อ
คือแปลว่า
แปลว่าไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนสว่างไงดอกอื้อบานย่ำมือเศร้า
ยังไม่กลับ
เออให้ดอกอื้อบานก่อนจังสีเมื่อ
อืม อืม <laughs>
ดอกมะฟักทองบานแล้วนะคะ เอฟ ซี
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าดอก
แล้วมันจะออกดอกอีกทียังไงยังไง ถึงจะได้เห็นลูกเนี่ย อยากรู้มากเลยนะเนี่ย
อ๋อก็คือมันจะออกดอกตัวผู้ไปก่อน
อืม
แล้วค่อยค่อยติดดอกตัวเมีย
ต้องดูทุ่งโน้น
อืม
ดูทุ่งโน้นหลังบ้านเสือเนี่ย ขึ้นโน้นนะมันลูก
ก็มันก็ต้อง
แล้วไม่ได้ดูยากเลยอ่ะ
มันต้องให้พร้อมที่จะออกลูกก่อนมันถึงจะออกลูก
ใช่ นะไม่ได้
อื ม
ต้นโน้นอาจจะมีลูกเนี่ย
แล้ว เออแล้วรู้ไหมว่า ฟักทองหรือฟักหอม หรือว่าแตงนี่มันจะเป็นดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่ต้นเดียวกัน
ครับ
อืม
เออ
เสือ
ดอกตัวผู้ตัวเมีย
แต่ต้นนี้เนี้ยมันอยากออก
ยิ่งขึ้นนะนะครับ เดี๋ยวต้อง เด็ด ผัก อีตู่นะหรือว่าใบแมงลักนี่นะฮะไปกินกับ
อ๋อ
น้ำยาขนมจีนแซ่บๆนี่นะครับ
ฮอต
ไอ้นั่นนะก็เนี่ย
ไม่ได้เด็ดใบไปทำอะไร
เห็นอะไรนะคือเรียกอะไรนะ เนี่ยชั้นลอยเนาะชั้นดาดฟ้าของบ้านแอดชัยแล้วก็
เอาให้เสือกิน
บางทีก็อยากจะมีเหมือนกันเนาะนะ
เหรอ
เอ๊ะมันจะมันจะคือไหมอ่ะ
โอ้โหแมงเม่ากินข้าวกองไฟ
นี่ ถ้าพี่เสือจะทำ จะทำชั้นลอยเหมือนบ้านแอดชัยอ่ะดีไหมเนาะ
เขา
คุณผู้ชม
อ่านไลน์
น่าสนใจนะแล้วก็เอาห้องน้ำไว้ข้างล่างไง
ว่า
เออ
ไม่ได้ไม่เติมเน็ตมันจะอ่านไม่ได้
เกิดไอเดียเหมือนกันนะเนี่ยเนาะนะครับ ทำชั้นลอยขึ้นมานะฮะแล้วก็ ในส่วนของเสานะฮะ เสาที่เป็นโครงของชั้นลอยเนี่ยนะครับผม นะฮะเราก็เอามาทำเป็นห้องน้ำเลยนะครับ อืม อ่านะครับถือว่าเป็นอีก นะ ไอเดียนะฮะ อีกหนึ่ง ความต้องการนะฮะว่าอยากจะมีชั้นลอยเหมือนบ้านแอดชัยนะคุณผู้ชม <laughs> ดูดิมันคงจะดีมากๆเลยนะถ้าได้ขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็นะนั่งไลฟ์สดนะให้ เอฟ ซี ได้เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเนาะนะฮะ หน้าทำนาก็จะเห็นความเขียวขจีนะของต้นข้าวนะพอข้าวค่อยๆออกรวงนะ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนะโอ้โห โอ้คงจะดีไม่น้อยนะครับผมนะครับ มันจะใช้งบเท่าไหร่เนาะนะทำชั้นลอยดาดฟ้านะ ที่แน่ๆเลยนะ นะเสาก็ต้องประมาณสัก สี่ต้นเนาะนะเสาสี่ต้นนะเหล็กใหญ่เลยนะ เหล็กใหญ่นะแล้วก็ นะเหล็กบันไดนะครับ เหล็กบันไดพาดลงไปอีกสองต้นนะฮะ นะไซส์ต่อมาก็จะเป็นเหล็กเหล็กขนาดย่อมลงมาอีกนิดนึงนะฮะสำหรับทำอ่าหลังคานะครับแล้วก็ราวบันได นะครับแล้วก็ไซส์เล็กสุดก็น่าจะเป็นเหล็กที่เป็น ทำลูกกรงเนาะนะล้อมรอบเนาะนะครับ แล้วก็ซี่บันไดเนี่ยนะจะมีเหล็กทั้งหมดสามไซส์นะคุณผู้ชมนะฮะ อืม นะเดี๋ยวไป นะลองถามนะ แอดชัยดูก่อนเนาะนะว่า ถ้าทำชั้นดาดฟ้าทำชั้นลอยแบบนี้นะ งบประมาณเท่าไหร่นะเอาแค่ค่าอุปกรณ์ก่อนนะยังไม่รวมงบช่างนะ แต่คิดว่าถ้าจะทำจริงๆก็คงให้ช่างข้างนอกทำให้แหละนะเพราะลุงช่างเนี่ยนะโอ้งานเยอะนะคุณผู้ชมนะไม่อยากจะไปรบกวนลุงช่างเนาะนะ <coughs> แต่เรื่องห้องน้ำเออนะอัปเดตเลยแล้วกันเนาะ
อืมทำเป็นห้องน้ำ
เรื่องห้องน้ำเมื่อวานคุยกับลุงช่างแล้วนะฮะเดี๋ยวลุงช่างบอกว่า เสร็จจากร้านก๋วยเตี๋ยวจะมาทำห้องน้ำให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอ อ ลืมเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะนะครับ
เนาะ ดีใจด้วย
นะครับก็
เพราะว่าลุงก็ต้อง
นะเร็วๆนี้แหละนะฮะเพราะว่า
สำคัญ
เอาตรงๆคือตอนนี้พี่เสือนะครับ นะแม่ดา นะแล้วก็ป้าไทยบ้านเนี่ยเราใช้ห้องน้ำของสาวมนแอดชัยเนาะนะมันก็รบกวนเนาะ <laughs> นะรบกวนเขามานามาอย่างแม่ดากับป้าที่บ้านนี่ก็หลายเดือนแล้วเนาะนะรบกวนเขาเนาะนะ <coughs> ก็เตรียมนะเตรียม นะ มาลุ้นห้องน้ำ นะเสือพาไปนะกับนะแม่ดาไปพร้อมๆกันนะ นะห้องน้ำจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ นะจะทำแบบไหนนะเป็นห้องน้ำแฝดไหมนะหรือว่าเป็นทำห้องน้ำใหญ่ๆร่วมกัน นะหรือว่าอะไรยังไงนะเมื่อวานนี้พี่เสือก็นะไปขุด นะไปย้ายต้นมะยงชิดนะที่วังเยี่ยมเนาะก็ได้เห็นห้องน้ำของ นะ ของน้องแหม่มนะนะฮะเราเรียกว่าน้องแหม่มแล้วกันนะฮะลูกคนเล็กนะของปู่ผอกยาพานะน้องสาวคนสุดท้องของลุงช่างเนาะ นะครับให้เห็นห้องน้ำแบบ นะสองห้องนะเป็นห้องน้ำแฝดนะนะครับ แล้วก็ เออมันเป็นไซส์ที่พอดีมากเลยนะฮะมันสวยมากเลยนะกำลังดีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าไซส์เท่าไหร่จาก ก็ขอบพระคุณลุงช่างด้วยนะที่ นะ เอ่ยปากมาแล้ว <laughs> ว่าจะทำนะห้องน้ำนะให้กับพวกเรานะครับคุณผู้ชมนะครับ